แม่สมัยนี้ความหวังพึ่งลูกแสนลิบหลี เรารู้แบบนี้จะไม่ save ตัวเอง จริงๆเหรอเนาะนี่ก็เป็นความคอมเมนต์ที่เข้ามาความรู้สึกในแม่อ่ะต้องใช้คำว่ายายจ๋าเนาะหรือว่าแม่ทุกๆท่านที่ได้มีโอกาสมาอยู่ในยุโรป ทำงานเราคือโชคดีนะเราทำงานเรามีสวัสดิการในวันข้างหน้าถ้าเราเกษียณหรือเราป่วยอ่าถึงจะไม่ได้เต็มที่เราก็มีไว้ save ตัวเองอย่าลืมคำนี้นะคะถ้าเราไม่ไหว ทำงานไม่ได้เมื่อไหร่เงินนั้นจะต้องเอาไว้ save ตัวเองแต่ยายจ๋าเห็นแม่ๆหลายๆคนที่อยู่ในต่างแดนมันเป็นความเศร้าลูกอายุสี่สิบปีลูกอายุสี่สิบปีมีลูกมีหลานอ่ะเลี้ยงลูกมาสร้างบ้านให้ลูกอยู่ซื้อรถให้ลูกพยายามลงทุนให้กับลูกทุกอย่างสุดท้ายลูกเอ่อไม่เห็นค่าไม่เป็นไรทำอะไรก็เจ๊งทำอะไรก็เจ๊งนะเพราะว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ก็คอยช่วยเหลือเธอเสมอ ยามเวลามีปัญหาอืมร้องไห้เสียใจขอโทษแม่หนูจะพยายามหนูจะทำดีขึ้นอ่าหนูจะไม่เป็นแบบนี้อีกแต่สุดท้ายแล้วไม่รอดนะคะก็ตกในสภาพเดิมและคำว่าแม่เห็นลูกร้องไห้เสียใจอยากตุยจากโลกนี้ไม่อยากทำให้แม่ทุกข์ คำพูดนี้ก็ดึงใจแม่ก็ต้องกอดเอาลูกนะคะอืมเพราะนั่นคือเลือดที่แม่ตัดลูกไม่ได้แต่ในความรู้สึกเป็นจริงลูกสมัยนี้หรือว่าลูกที่ได้รับ ความ support จากแม่ขนาดนี้ไม่นึกถึงหัวใจแม่เลยไม่ถามไม่ไถ่เลยว่าเขาเจ็บไหมเขาป่วยไหมเขาอยู่นอกเป็นยังไงอายุห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบปีเนี่ยเขาอยากกลับไปอยู่กับเราไหมนะคะอ่าและแม่อายุหกสิบปีแม่ยังจะต้องส่งเงินให้ตัวเองและลูกเลี้ยงหลานส่งโรงเรียนนะผ่อนทุกสิ่งทุกอย่างเคยมีกำลังใจที่จะถามแม่สักคำว่าแม่โอเคไหมแม่ป่วยไหมถ้าแม่ไม่ไหวแม่ก็ save ตัวเองนะแม่กลับมาหาหนูนะกลับมาบ้านเถอะเดี๋ยวหนูและหลานจะดูแลเองบ้านแม่ก็มีนะอันนี้คือสิ่งที่ลูกสิ่งที่แม่ ผู้ที่เดียวดายอยู่ในต่างแดนแต่ยังต้องดิ้นรนหาเงินอ่าเพราะกลัวลูกลำบาก ทั้งๆที่ตัวเองลำบากสุดใจนะไม่มีผัวแล้ว ยังต้องทนอยู่ตรงนี้ใจจริงอ่าคนมีอายุเนี่ยนะถ้าชีวิตมีครอบครัวอยู่ในต่างแดนเหมือนยายจ๋านะหรือหลายๆคนเนี่ยโอเคชีวิตเฒ่าแก่เราก็อยากอยู่กับลูกกับเต้าถึงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีคำว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากลูกนะคะอืมแต่เราก็อยากอยู่กับลูกกับเต้าเห็นลูกเห็นหลานเพราะฉะนั้นความรู้สึกเนี่ยยายจ๋าอยากถอดส่งนะเอ่อกระบอกเสียงให้ลูกๆทางเมืองไทยอืมแม่หกสิบเจ็ดสิบเชื่อเลยว่าลูกก็น่าจะสามสิบสี่สิบขึ้นไปแล้วนะให้คิดถึงความรู้สึกผู้เฒ่าไม่ใช่ว่าแม่แม่แม่อืมเนาะเออไม่อยากรู้ในในสิ่งที่แม่เป็นอ่าขอเพียงแค่ แม่อ่ารับผิดชอบภาระในสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นแค่นั้นพอคิดไหมสักวันหนึ่งนะถ้าแม่ตุยณตรงนี้จะมีความสามารถมาเอากระดูกแม่กลับไหม ความคิดของเอ่อแม่แม่เมียฝรั่งทั้งหลายนะที่เลี้ยงลูกทางเมืองไทยไม่โตเนี่ยคิดดูในหัวใจเขาณสุดท้ายวอนเพื่อน ถ้าฉันตุยขอเอากระดูกเนี่ยเผาเสร็จแล้วเอากระดูกเนี่ยไปให้ลูกฉันหน่อยนะ ยายจ๋ายังกลัวเลยชีวิตมีอายุอยู่นะมีชีวิตอยู่ ลูกเต้ายังไม่อยากรับเลยนับภาษาอะไร อ่าจะฝากเพื่อนเอากระดูกไปให้ลูกแล้วลูกจะรับนะเออสาธุบุญนะคะนี่คือความคิด เพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่แม่ที่ได้ชื่อว่าเมียฝรั่งอยู่ต่างแดนทำงาน support ลูกเต้าทุกสิ่งทุกอย่างนะพอมีอายุแล้วยายจ๋าอยาก ให้สติอยาก ให้ทุกคนตั้งสติและนึกถึงว่าคนแก่อยู่ได้ยังไงโอ้ไม่เป็นไรหรอกถึงแม่ฉันป่วยแม่ฉันก็มีเงินป่วยกินนะยังไงแม่ฉันก็ยังสบายกว่าอยู่เมืองไทยรู้ไหมว่าความเดียวดาย ในต่างแดนเนี่ยขนาดไหนนะเออแล้วเงินป่วยมันไม่ได้เงินสบายมันไม่ได้มีเงินที่จะเหลือ เพื่อที่จะส่งไปให้ลูกยายจ๋าเชื่ออยู่อย่างนะสำหรับคุณป้าเนี่ยส่งเงินให้ลูกไม่น่าจะส่งผ่านตัวเอง นะเพราะถ้าเกิดผ่านบัญชีก็โดนเต็มๆถ้ากฎหมายมาเจอนะขณะเนี้ย นะที่ป้าโดนปรับ แอบไปทำงานแล้วหลวงดึงเงินเจ็บป่วยคืนยี่สิบเอ็ดล้านเนี่ยนะคะถ้าแกส่งเงินเองอย่าลืมว่ารับเงิน ป่วยมา เนาะ เออเงินหลวงมาแล้วเรามีการโอนไปเมืองไทยตลอดทีนี้เส้นสายเงินมันก็จะตีรวมทั้งหมดเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นพินิจพิจารณาในหัวใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดเลยล่ะยายจ๋าอยู่ตรงเนี้ยคุยกับป้าป้าแม่แม่พี่พี่ๆหลายๆคน หัวใจอ่อนวอนอ่อนวอนอืมอ่อนซอนอยากกลับไปหาลูกหาหลาน อยากไปให้ลูกดูแลเพราะชีวิตที่นี่ไม่มีใครแล้ว มีเงินเดือนแม่ไม้อืมบางคนท่านมีไม่ถึงนะคะสามหมื่นสี่หมื่นทีนี้ภาระบ้าน แม่วัยห้าสิบแปดหรือวัยหกสิบต้องส่งลูกเดือนละสามหมื่นกว่า คิดดูดิสามหมื่นเจ็ดร้อยกว่ายูโรทำงานกี่ชั่วโมงนะคะอืมกว่าจะได้ขนาดนั้น ไม่ได้เงินหล่นมาจากฟ้า อืมทุกอย่างแลกด้วยแรงกายแรงใจที่เขามีพลังรักลูกรักหลานอืมสู้ เนาะเขาก็อยากได้กำลังใจเขาอยากได้คำถามหนึ่งว่าแม่กลับมาเถอะ เออแม่ติดอะไรไหมแม่ไม่ไหวแม่ save ตัวเองนะผมโอเค นะเออหนูโอเคคำเนี้ยลองพินิจพิจารณาดูเด้อลูกเอ๋ยจากทางเมืองไทยนะหัวใจ คนในต่างแดนเนี่ยเขาเรียกว่าคุยกับทางบ้านคุยไม่ได้ชีวิตเมียฝรั่งที่อายุมากๆนะ support ตั้งแต่รุ่นแม่ตัวเองครอบครัวตัวเองและตกหนักก็คืออยู่ที่ลูกเพราะลูกของตัวเองที่เนาะมันตัดขาดไม่ได้นะคะพอหมดยายไปอืมก็เหลือภาระพ่อลูกตัวเองหลานตัวเองนะคะ อืมเนาะหัวใจสุดละเหี่ยใจถึงบอกว่าสำหรับยายจ๋านะ เห็นอกเห็นใจมากยายจ๋าบอกเพื่อนหลายๆคนป้าหลายๆคนนะที่คุยด้วยไปเถอะป้าเงินเดือนสี่หมื่นอ่า เงินเกษียณตัวเองถ้าเราอยู่ที่นี่ดูดิค่าเช่าบ้านก็ตกเป็นเกือบหมดแล้วแล้วก็กินก็ต้องอดต้องทนแต่โอเคเรื่องหาพิเศษเนี่ยคนไทยเนี่ยเราทำอยู่แล้วถ้าไม่พลาดก็คงไม่เป็นไรแต่ถ้าพลาดขึ้นมามันก็จะซวยไปถึงณขนาดนี้แล้วห้าสิบแปดคิดดูนะจะต้องมาใช้หนี้หลวงเพราะเขาก็ทยอยนะเขาก็ไม่กดดันสมมุติว่าตุยไปก็คือจบจากชีวิตของเขานั่นแหละนะฮะ เนาะอืม อันนี้คืออุทาหรณ์สอนใจแล้วอยากเป็นพลังกำลังใจทุกๆคนว่าให้ save ตัวเองด้วยนะป้าป้าแม่แม่ save ตัวเองรักษาตัวเองลูกเขาโตแล้วก็ต้องให้เขายืนอยู่ได้ด้วยตัวเขาให้คิดถึงตัวเองมากๆณวันนี้เดียวดายใครจะมาช่วยเราได้ลูกก็ไม่มีความสามารถที่จะมาช่วยเราอืมใจแทบขาดเลยนะน่ะ กับความรู้สึกนะตอนนี้ คำว่าหันพึ่งใครก็ไม่ได้นะคะไม่มีใครช่วยกันหรอกเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายทุกคนก็ดิ้นรนสู้ชีวิตของตัวเองอยู่แล้วไอ้คนที่การันตีมาเลยมาเลยนะอืมไม่เป็นไรเราเออป้องกันกันอยู่แล้วสุดท้าย นะจะมาบอกว่าเขาไม่รับผิดชอบไม่ได้ เพราะสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจากเรา มีแค่เราเท่านั้นที่จะต้องยืนแล้วยิ่งตัวบทกฎหมายแรงทุกประเทศอยู่แล้วนะคะก็ควรที่จะรู้และป้องกันตัวเอง เนาะก็เป็นกำลังใจกันไปนะคะทุกคนสู้ๆ